เหมือนกันครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มาก ปลดก่อนครับอ๋อซ่อนอยู่อีกตัวหนึ่งครับเห็นเห็นแต่ขานะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นปูดาวเหมือนกันครับตัวนี้หลุดไปแล้วตรงนี้มีครับท่านผู้ชมมีอีกครับนี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับหลบอยู่นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไซส์สวยทีเดียวครับ ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาวางอวนปูเช่นเคยครับ อรอบที่แล้วนี่ได้ปูได้ปูไปเยอะเลยแล้วก็ได้ปลาด้วยนะครับก็รอบนี้ก็มาวางหากับข้าวเช่นเคยครับก็หากับข้าว ไปวันๆครับก็วันนี้เอามาสามหัวนะครับท่านผู้ชมผมวางไปหัวนึงแล้วนะครับแล้วก็เหลืออีกสองหัวสองหัวนี้ก็จะวาง ต่อจากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็วางวันนี้เนี่ยมาเก็บกู้อีกทีนึงก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับตอนประมาณสักสี่โมงถึงห้าโมงเย็นประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวไปวางกันเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำก็กำลังมาอีกแล้วครับน้ำเริ่มไหลขึ้นมาอีกแล้วครับ วางอวนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมก็พรุ่งนี้ ต้องมากู้ครับพรุ่งนี้ก็ประมาณสักประมาณสี่โมงห้าโมงนะครับเดี๋ยวมากู้ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าน้ำเริ่มขึ้นแล้วครับน้ำไหลขึ้นมาแล้วนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมมากู้อวนนะครับ อวนที่วางไว้เมื่อวานเมื่อวันซืนนะครับเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยก็ไม่ได้กู้นะครับ เพราะว่าติดภารกิจหน่อยนึงนะครับก็มากู้ตอนเช้านะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปดูกันเลยครับออกมาดูหัวข้างนอกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกรงว่าน้ำจะขึ้นมันจะมันจะดูลำบากนะครับแล้วก็มันจะตั้งกล้องไม่ได้นะครับแล้วก็ไปกันเลยครับ อันนี้หัวข้างนอกครับท่านผู้ชม ก็เดินดูไปเรื่อยๆครับ ห่างๆครับตรงนี้ ตรงนี้มีปูครับท่านผู้ชม มีปูครับ เป็นปูดาวครับ ตัวหนึ่งครับแล้วก็ซ่อนอยู่อีกตัวหนึ่งครับเห็นเห็นแต่ขานะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นปูดาวเหมือนกันครับตัวนี้หลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว หลุดก็เดี๋ยวเอ่อค่อยค่อยล้วงเอาครับเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะครับ ใส่ถุงมือก่อนครับ ปูหนีบครับ นี่ครับตัวที่หลุด นี่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้หลุดครับตะกี้ใส่ถังก่อนครับ อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง เป็นปูดาวเหมือนกันครับ <coughs> นี่ครับหลุดแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ ไปดูกันต่อครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งครับแต่ว่าน่าจะตายไปแล้วครับท่านผู้ชม นอนหงายท้องอยู่แล้ว เดี๋ยวยกดูก่อนครับยกดูก่อน ตัวนี้ตายไปแล้วครับ นี่ครับไม่มีเนื้อแล้วครับ ทิ้งนะครับอันนี้ทิ้ง ไปดูกันต่อเลยครับ <coughs> ตรงนี้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร มีถุงครับขยะนะครับ ตรงนี้น่าจะมีอะไรนะครับ เป็นอวนพันๆอยู่นะครับลูกปูครับปูตัวหนึ่งเหมือนกันครับเดี๋ยวก็ปลดทิ้งครับปลดทิ้งเป็นปูดาวเหมือนกันครับท่านผู้ชม ปลดทิ้งครับ ตัวเล็กเกินครับ ปล่อยให้ปล่อยให้เขาไปโตก่อนนะครับ ทิ้งนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับท่านผู้ชม หัวนี้ข้างในมาหน่อยนะครับ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าห่างๆครับไม่ค่อยไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะมีตัว ยกดูตรงนี้ก่อนครับ ไม่มีครับไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็ไม่มีครับห่างมากเลยครับหัวที่สองเนี่ย เข้ามาข้างในหน่อยนี่ค่อนข้างจะห่างไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีปูไม่ค่อยมีปลาเลย ตรงนี้มีครับท่านผู้ชมนี่ครับตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลยตรงนี้ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับตรงนี้ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ นี่ครับ ถุงนี้เดี๋ยวเก็บไปทิ้งบนฝั่งนะครับ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งบอก แนะนำมานะครับว่าถ้าขยะไม่เยอะมากก็ ลองเก็บไป ใส่ถุงไปดูนะครับแล้วก็ไปทิ้งบนฝั่งดูเพื่อที่จะลดปริมาณขยะในทะเลนะครับก็เดี๋ยวผม อันนี้ผมเก็บใส่ถังไปนะครับแล้วก็ไปทิ้งบนบนฝั่งอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ปลดปูกันครับ เนื้อแน่นเลยครับท่านผู้ชมปูนี่ ไม่ยอมปล่อยครับ ปล่อยแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวสวยๆครับ ใส่ถังก่อนครับ ไปต่อครับเดินต่อ ลองดูครับวันนี้จะได้กี่ตัว แต่กับข้าวน่าจะได้แน่นอนครับ อ่าตรงนี้มีตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวใหญ่เหมือนกันครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มาก ปลดก่อนครับ ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง น่าจะตายไปแล้วครับท่านผู้ชม ตายไปแล้วครับตายไปแล้ว แต่ว่าน่าจะเพิ่งตายครับท่านผู้ชมยังมีเนื้ออยู่นะครับ ปลดยากครับปลดยาก ตัวใหญ่ๆนี่ปลดยาก มันมีแรงเยอะครับมีแรงเยอะแล้วก็มันจะ พันอวนเนี่ยเยอะเยอะกว่าปูเล็กๆ ยากจริงครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไปกันต่อครับ มาดูหัวที่สามกันครับท่านผู้ชมหัวสุดท้ายครับ แมงกะพรุนครับ ห่างๆเหมือนกันครับหัวนี้ มีแต่แมงกะพรุนครับ แมงกะพรุนเยอะๆครับ นี่ครับแมงกะพรุน ตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆ อีกตัวหนึ่งครับแมงกะพรุนอีกตัวหนึ่ง สีสวยนะครับสีสวย อันนี้มีปูครับมีลูกปูครับแต่เล็กๆนี้ไม่เอานะครับไม่เอาเล็กๆมันเล็กเกินครับ ปล่อยให้มันไปโตก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ เห็นอวนพันๆกันอยู่ ไปดูกันต่อครับท่านผู้ชมไปดูกันต่อ ตรงนี้มีสองตัวครับ ข้างแมงกะพรุนตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ ใส่ถุงมือครับ ตัวนี้น่าจะเพิ่งลอกคราบใหม่ๆครับท่านผู้ชม ตัวยังนิ่มๆอยู่นะครับ ยากครับปลดยาก ติดเส้นแน่นเลยครับ กามก็หักไปแล้วครับท่านผู้ชม อืมกามหักหมดแล้วครับ นี่ครับ กามนี้ก็เอาไปด้วยครับ มีแต่เนื้อครับข้างในนี่ อีกตัวนึงครับ ตัวนี้เล็กหน่อยครับตัวนี้เดี๋ยวปล่อยนะครับปล่อยมัน มันไปไปโตอีกทีหนึ่ง ไปดูกันต่อครับ ตรงนี้มีครับท่านผู้ชมมีอีกครับนี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับหลบอยู่นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไซส์สวยทีเดียวครับ ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ครับ ปลดกันเลยครับ ไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆ เช้าๆครับท่านผู้ชมลงมาหากับข้าวนะครับ วางทิ้งไว้ครับเมื่อวานเมื่อวันซืนนั่นครับ หลุดแล้วครับแต่ว่าไม่ยอมปล่อย นี่ครับท่านผู้ชม สวยๆครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ เดี๋ยวขยะพวกนี้จะมาปลดเอ่อแล้วก็เก็บขึ้นฝั่งอีกทีนะครับก็ปลดทิ้งครับ ไปกันต่อครับ สุดหัวแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับสุดหัวแล้วก็คงจะวันนี้คงจะได้แค่นี้ครับเดี๋ยวจะสรุปให้ดูอีกทีครับเดี๋ยวขอขอเก็บขยะ ขึ้นฝั่งก่อนแล้วก็แต่งอวนอีกนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะสรุปให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้เป็นปูตายครับเป็นปูตาย อันนี้ไม่เอานะครับท่านผู้ชมไม่เอาครับทิ้งครับ ก็เดี๋ยว ผมเก็บขยะแล้วก็แต่งอวนนิดนึงครับแล้วก็จะสรุปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่งอวนแล้วก็เก็บขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมก็จะมาสรุป ปูให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยได้ ปูไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับ กับข้าววันนี้ครับ ปูก็จะมี หกตัวครับท่านผู้ชมหกตัวได้หกตัวนะครับ ก็ พอได้มื้อครับพอได้มื้อพอจะ ได้ต้มให้เด็กกินนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นขยะครับเป็นขยะขยะนี่ผมเอาถุงมาด้วยครับ เอาถุงมาด้วยเดี๋ยวเก็บขยะตรงนี้เนี่ย ไปทิ้งบนฝั่งนะครับไปทิ้งในถังขยะนะครับก็ ขอบคุณท่านท่านผู้ชมมากนะครับที่แนะนำมานะครับก็เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไปทิ้งใน ข้างบนก่อนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นพลาสติกนะครับ พวกพวกใบไม้อะไรต่างๆก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บขึ้นนะครับเพราะว่ามัน มันย่อยสลายได้นะครับ เก็บเป็นพวกไม้พวกพวกถุงพวกนี้ไปก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาไปทิ้งข้างบน นี่เป็นปูครับ นี่ครับไซส์สวยๆครับท่านผู้ชม หกตัวครับได้กับข้าวอีกแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชม ก็อยากจะรบกวนฝากท่านผู้ชมนิดนึงครับฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับช่องเล็กๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องลากันตรงนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ